สวัสดีครับชาวไซก้อยทุกท่านนะครับกลับมาเจอผมเหมือนเดิมตรงนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลเนื้อๆเน้นๆวันละสามคู่เราเจอกันตรงนี้ทุกวันนะครับแล้วก็เหมือนเดิมขอบคุณสำหรับพักยก เจ็ดสิบเจ็ด ด้วยนะครับขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับวันนี้สามคู่เนี่ยเอามาจากกาโชซิลาอิตาลีทั้งสามคู่เลยคู่แรกไปที่เวลาสามทุ่มตรงนะครับไปดูเอมโปลีครับทีมอันดับสิบเอ็ด วันนี้จะเปิดบ้านเจอทางเจนัวทีมอันดับสิบสามครับโดยคู่ที่เจอมาเกมล่าสุดเสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับ เอมโปลีเนี่ยชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามครับเกมล่าสุดแพ้อตาลันตามา สามสอง ครับส่วนทางเจนัวชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดแพ้นาโปลีมาสองประตูต่อหนึ่งครับก็ต้องบอกว่าวันนี้ตัวรุกของทางเอมโปลีเนี่ยมากันครบนะครับตรงกลางมีทางยูเซฟมาเลโดยหน้าเป้าจะเป็นทางลอเรนโซโคลัมโบครับส่วนทางเจนัวตรงกลางมีอเล็กซานโดซาโนลี่นะฮะและหน้าเป้าจะเป็นทางวิตินยาของหน้าตัวเก่งของพวกเขานะครับก็ต้องบอกว่า เอมโปลีกลับมาแย่อีกครั้งนะครับแพ้มาสองเกมติดติดความมั่นใจกระทบแน่นอนแม้ว่าวันนี้จะเล่นในบ้านนะครับส่วนทางเชนัวเนี่ยภาพรวมโอเคนะครับแม้ว่าจะแพ้เกมล่าสุดแต่ว่า พวกเขาเนี่ยในลีกไม่แพ้ไปการแพ้นัดล่าสุดเป็นการแพ้นัดแรกในรอบเจ็ดเกมเลยนะครับต้องบอกแข็งแกร่งมากเลยครับทีมของวิเอร่าเกมยืนก็ไม่เร็วนะครับสามเกมหลังเนี่ยไม่มีแพ้ครับเป็นการชนะซะสองเพราะฉะนั้นคู่นี้ผมมองว่าอย่างน้อยเชนัวจะไม่แพ้ครับแล้วพอผมมองว่าพวกเขาดีพอจะบุกมาตบเอาชนะเอมโปลีได้ถึงบ้านเลยสองประตูต่อหนึ่งครับ คู่ที่สองมาที่เวลาเที่ยงคืนตรงนะครับไปดูกายารี่ครับทีมอันดับสิบแปดวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางอินเตอร์มิลานทีมอันดับสามโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเสมอกันสองประตูต่อสองนะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมต้องบอกตรงข้ามเลยนะครับกายารี่ชนะหนึ่งแพ้สี่ครับเกมล่าสุดแพ้เวเนเซียสองประตูต่อหนึ่งส่วนทางอินเตอร์มิลานเนี่ยชนะสี่แพ้หนึ่งตรงข้ามเลยนะฮะเกมล่าสุดเอาชนะโคโมมาสบาย สองศูนย์ ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามในวันนี้นะครับกายารี่เนี่ยตรงกลางจะมีทางอองตวนมาคุมบูนะฮะโดยหน้าเป้าจะเป็นทางโรเบโตปิโคลี่ครับส่วนทางอินเตอร์มิลาน เกมรุกจะมีทางมาคัสตูรามกับทางลาตาโรมาติเนสนะฮะก็ต้องบอกว่ากายารี่อยู่ในช่วงแย่หนักเลยนะครับแพ้ในลีกมาสามเกมติดๆต้องมาเจออินเตอร์มิลานที่ตรงข้ามเลยนะครับไม่แพ้ใครมาในลีกสิบเอ็ดเกมนะครับและชนะเกมรวดเกม ลีกรวดมาเนี่ยสี่เกมเป็นเกมเยือนนะเพราะฉะนั้นผมมองว่าเนี่ย ไกรี่รอดยากครับวันนี้อินเตอร์มิลานน่าจะปูพรมใส่ด้วยกันบุกมาชนะไกรี่ได้ถึงบ้านเลยสามประตูต่อหนึ่งครับ คู่สุดท้ายไปที่เวลาตีสองสี่สิบห้านะครับไปดูลาซิโอครับทีมอันดับสี่วันนี้จะเปิดบ้านเจอทางอตาลันตาทีมจ่าฝูงเป็นบิ๊กแมตช์เลยนะครับคู่นี้โดยคู่ที่เจอมาเกมล่าสุดเนี่ยเป็นทางอตาลันตาชนะสามประตูต่อหนึ่งนะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับ ลาซิโอเนี่ยชนะสี่แพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดเอาชนะเลเช่มา สองหนึ่ง ครับส่วนทางอตาลันตาชนะสี่แพ้หนึ่งเหมือนกันครับเกมล่าสุดก็ชนะเอมโบลีมา สามสอง ไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามมาในวันนี้ครับลาซิโอนี่ตรงกลางมีบูไลเดียนะฮะโดยหน้าเป้าจะเป็นทางมาเตียซักคันยี่ครับส่วนทางอตาลันตาตรงกลางมีปาริโอปาซาลิชครับแล้วหน้าเป้าจะเป็นทางอเดโมล่าลุกมันครับก็ต้องบอกว่าลาซิโอเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้แข็งแกร่งมากๆนะครับแต่ว่ามันมีมลทินต้องเจอ ตรงโดนอินเตอร์มิลานบุกมาถล่มถึงบ้านเลยเนี่ยหกประตูนะเพราะฉะนั้นมีความน่ากังขาครับส่วนทางอาตาลันต้าเนี่ยภาพรวมผลงานดูดีกว่านะครับอันดับก็ดีกว่าแถมเกมเยือนก็ดีมากๆนะฮะชนะมาห้าเกมติดๆนะฮะเพราะฉะนั้นคู่นี้เทียบกันหมัดต่อหมัดแล้วผมมองว่าอาตาลันต้าน่าจะหมัดหนักกว่าครับและน่าจะดีพอจะบุกมาเฉือนเอาชนะลาซิโอได้เลยถึงบ้านสามประตูต่อสองครับสรุปทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับในเวอร์ชันกาโชเซไลอิตาลีทั้งหมดนะครับ คู่แรกครับเอมโปลีครับจะเปิดบ้านแพ้ทางเชนัวหนึ่งสองครับส่วนคู่ที่สองครับไกอารีครับก็จะเปิดบ้านแพ้ทางอินเตอร์มิลานหนึ่งประตูต่อสามและคู่สุดท้ายครับลาซิโอก็จะเปิดบ้านแพ้ทางอาตาลันตาสองประตูต่อสามวันนี้เป็นทีมเยือนหมดเลยนะครับและนี่คือทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามนะครับดูฟุตบอลให้สนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนสวัสดีครับ